สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ
ก็เซเดครับน้องเนี่ย
วันนี้มาอู่ชอการช่างครับมาดูเจ้าคันนี้นะครับนี่ มัน เวอร์ชั่นใหม่ของช่างเอ็มนะครับ เปลี่ยนไปอีกแล้วครับงวดก่อนคันสีแดงก็ไม่ใช่ทรงนี้นะครับนี่โอ้ขยันจริงๆครับช่างเอ็มนี่ ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาเนาะดูครับดู มันต่อเยอะมากเลยครับ ถ้าดูใกล้ๆก็เห็นแต่รอยเชื่อมนะครับมันต้องดูไกลๆมันจะเป็นรูปทรง เออ
เล่นเจมาครึ่งเจง
ก็ดูอ่ะ โอ้
វាវាមិនមានបែបទេតែ
มันไม่มี
ก็หน่อยคือมันมีแบบ
ไม่มันขึ้นอยู่แล้วแต่จะใส่อ่ะ
อันนี้คือแบบจินตนาการเลย
แต่ อืมใส่แล้วดูดีครับดูนี่ รถราคานี้ครับแต่ทำมาขนาดนี้ครับดู
អូចោះតែខាងក្រោយ
เออ ดูครับ
នោះតែយ៉ា
รถราคาแค่หกหมื่นห้าครับ
មើលក្រោយវា
ราคาแค่หกหมื่นห้านะครับผมย้ำอีกทีหกหมื่นห้านะครับ ไปสภาพ สภาพยังไม่เสร็จนะครับหกหมื่นห้าก็ดูครับรายละเอียดเยอะจริงๆครับช่างเอ็มทำมานี่ ดูครับส่วนเว้าส่วนโค้งดูมันทำ นี่ดู ดูครับนี่ กระบะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่แต่คันนี้ครับขึ้นกระบะก่อนแต่ว่าหัวยังไม่ได้เก็บ จะทรงเดียวกันนะครับนี่เจ้าเวอร์ชั่นใหม่ของชอการช่างครับนี่ กระบะก็จะประมาณนี้ครับนี่หกหมื่นห้าพันนะครับนี่ แต่ว่าคันนี้ก็ไม่เหมือนคันที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับดู ตัวนี้กับตัวนี้ คนละอย่างกันเลยนะครับนี่สองคันนี้ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าราคาตัวเดียวกันครับหกหมื่นห้าพัน รอดูรูปโฉมข้างหน้านะครับช่างเขายังไม่ได้ออกแบบมาข้างหน้า แต่ตัวนี้ข้างหน้าก็ประมาณนี้เลยครับเหมือนที่ผมถ่ายนี่เลย ถ้าใครสนใจนะครับ ตัวนี้สองคันนี้ครับจองคันไหนก็ได้นะครับนี่ หกหมื่นห้าพันผมไม่รู้ว่า ทางร้านแกจะคุ้มไหม แต่แกบอกว่าเออขายไปแล้วเนาะ งวดที่แล้วผมก็ขายคันแดงไปแล้วหกหมื่นห้าพัน ก็แกบอกว่าราคานี้ครับนี่แต่ว่า ราคานี้ก็เป็นคันซีของแกเองเนาะเพราะว่าแก ซื้อรถเก่ามาตัดครับนี่คันซีไหนสวยๆแกก็เก็บไว้นะครับ เอาไว้มาทำอีแตนขายครับนี่ ถ้าหลังจากนี้ถ้าไม่มีคันซี คันซีจากอู่แล้วแกไปซื้อคันซีมาก็ไม่รู้จะได้ราคานี้ไหมครับเพราะดูครับนี่ ให้ดูอีกทีนะครับนี่ ดูครับรายละเอียดให้ดูอีกทีนะครับดู การเชื่อมโอ้ไม่รู้หมดพูบไปกี่กล่อง เออ นี่เจ้าของอู่บอกรถปีศาจ ใครซื้อไปครับดู ไม่ซ้ำใครแน่นอนครับนี่ ไม่มีที่ไหนเลยนะครับนี่ โอ้ <laughs> สวยครับสวย ราคาก็สวยด้วยนะครับนี่ราคา รายละเอียดเยอะจริงๆครับดู นี่ให้ดูเลยครับนี่ นี่ทรานส์ฟอร์เมอร์นี่
กันหมาเนี่ยผมมาทำไอ้ลายเก่าสวยอยู่แล้ว
เขาอยากทำดูครับ เศษเหล็กแทบจะไม่มีเลยนะครับในช่างเอามาประติดประต่อมา ดีไซน์ครับความคิดสุดยอดเลยครับช่างเอ็มนี่ สงสัยเวลาเหลือเยอะครับ ความคิดก็เลยมี
รีวิวอาจจะไปอุดร
นี่ ครับ เดี๋ยวดูเจ้าเวอร์ชันใหม่กัน
ไงท้องนี่
อืม คลำคลำก่อนที่นั่งครับวันนั้นก็หงายท้องแล้วไปจับไอ้ฟ้าข้างครับ
แต่เทแกเบอร์สมมติแต่ช่วงตัวโมจะทำเหมือนเดิมยากนะ
อืม
ถ้าไม่มาที่อูเดิมอะ
ดูครับนี่ มันมันต้องถ่ายรูปเก็บไว้นะ ถ้าให้ทำอีกคันเนี่ยเผลอๆหลงเลยแหละเออ
เออตอนแรกที่ทำอย่างนี้ ใช้แบนรีผมว่ามันอ่อนเนี่ยแบนรี
นั่นแหละ
เองเนี่ย
ปกติก็ใช้ตัวนี้แหละ
เออมันเล่นแบนรีใส่ที่คันแดง
เห็นใน เห็นในคลิปเขาว่าใช้ตัว
แต่ละคันก็ไม่เหมือนกันนะครับนี่ถ้าช่างถ้ามามาสั่งเนี่ยไม่รู้จะได้ทรงเดิมไหมเนี่ยต้องให้ช่างเขา ถ่ายรูปไว้ให้ครับนี่
ทำได้แต่มันจะเปลี่ยนไปตลอดมันซ้ำ
เออแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆครับ
อ่า
แต่ว่านั่นแหละครับ
คือเขาไม่อยากทำซ้ำเดิม
อ่าแกบอกว่าช่างก็ไม่อยากจะทำซ้ำ
หน่อยน้องแต่กี่เธอบานนะ
เออก็ดูครับนี่
เริ่มมาเลยเนี่ย
ผมบอกเลยว่าใครเอาไปนะครับไม่เหมือนใครแน่นอนครับนี่ ยังไม่มีที่ไหนทำนะครับโอ้ รายละเอียดเยอะจริงๆครับส่วนเว้าส่วนโค้งนี่ของช่างเอ็มนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคันไปอุดรนะครับนี่
เอ๊ะเกียร์ไปปู
ติดจองไปอุดรนะครับคันหนึ่ง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ นี่บ้านดุงอุดรนะครับคันนี้ไปอุดรนะครับวันที่แปดมีนานะครับนี่คันนี้ ไปอุดรนะครับยังไม่ได้เช็ดล้างนะครับนี่ทดสอบระบบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทางนี้ทางอุดรก็ให้เครื่องหาเครื่องใส่ให้นะครับนี่ เครื่องเป็นของมือสองทางอู่นะครับที่ซื้อรถเก่ารถอีแตนเก่าเข้ามาครับนี่ ร้อยสี่สิบครับดูเครื่องครับไม่มีเยิ้มนะครับเครื่อง นี่เครื่องแห้งๆสวยๆเลยครับนี่ เจ้าเจ้าของเขาใช้งานปีกว่าๆเองครับเครื่องตัวนี้ เขาขายนะครับเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับ แกมีรถหลายคันยังไงก็เออ เอาที่จำเป็นไว้ก่อนนะครับนี่ แกก็เลยปล่อยคันเก่ามาให้ทางอูครับทางอูก็เลย นี่ผมเคยรีวิวเครื่องตัวนี้ไปแล้วนะครับร้อยสี่สิบ plus นี่ ทาง เจ้าของรถคันนี้เขาอยากได้เครื่องด้วยครับก็นี่ทางอูก็จัดให้ครับนี่ ประมาณนี้นะถ้าใครสนใจเครื่องมือสองทางอูก็มีอีกประมาณหลายเครื่องอยู่นะครับ อูชอการช่างนะครับนี่ ทรงก็จะไปประมาณนี้เลยนะครับนี่ บ้านดุงอุดรนะครับวันที่แปดนะครับเจอกันเลยนะครับ นี่ ขอบคุณอีกครั้งนะครับนี่ที่ให้ความไว้วางใจอู่ชอการช่างยินดีได้รับใช้ครับ โอ้ครับ ระบบเครื่องก็ทดสอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ คันนี้เป็น สองเกียร์สองเพลานะครับนี่สองเกียร์สองเพลา ไอเรื่องเกียร์ก็เดี๋ยวช่างไปอธิบายที่บ้านให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ ผมจะอธิบายไปในคลิปผมก็ยังไม่เคยได้ใช้นะครับแต่ว่าผมเคยรีวิวไปหลายคันนะครับไอคันสองเกียร์นะครับ นี่การใช้งานยังไงก็สอบถามกับช่างที่ไปส่งได้ครับวันที่แปดนี้ครับ นี่ครับ สองเกียร์สองเพลานะครับคันนี้ กระบะกว้าง กว้างร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบมั้งครับ ยาวเมตรสองเมตรเก้าสิบนะครับถ้าผมจำไม่ผิด เพราะว่าผมรีวิวไปสองสามรอบแล้วเจ้าคันนี้ แต่ว่าคันนี้ได้เจ้าของแล้วนะครับอยู่อุดร ไปพร้อมเครื่องเลยครับ ส่วนเรื่องราคาข้อมูลก็ติดต่อทางอู่เลยนะครับ กลัวผมบอกไปแล้วมันไม่ใช่เนาะพอดีผมสอบถามมาแล้วเมื่อกี้คร่าวๆแกบอกว่า มันแสนนิดๆนะครับนี่ แต่ตัวเลขผมก็ไม่รู้แน่นอนครับ ยังไงก็ติดต่อสอบถามเอานะครับนี่ คันนี้นะครับสองเกียร์สองเพลานะครับพร้อมเครื่องแสนนิดๆครับ อุดรบ้านดุงครับรอเลยนะครับนี่ อุดรบ้านดุงนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับอู่ชอการช่างนะครับ ฝากขอบคุณ เจ้าของรถบ้านดุงอุดรด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจอู่ชอการช่างนะครับ ยินดีรับใช้เลยครับนี่พร้อมส่งนะครับนี่วันที่แปดเดี๋ยวทางอู่ก็ไปส่งเองเลยครับนี่ นี่ครับ ค่าขนส่งก็คิดตามระยะทางนะครับอุดรก็จากนี่ไปอุดรก็ประมาณสี่ร้อยกว่ากิโลนะครับจากบุรีรัมย์ไปที่ผมอยู่นะครับที่ นี่ครับ ถ้าใครสนใจทรงประมาณนี้ครับกระบะเปลือยนะครับ ถ้าตัวรถตัวเปล่าๆสองเกียร์สองเพลานี่เปิดที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับไม่รวมเครื่องนะครับ แต่ว่าอันนี้เครื่องครับเครื่องก็ใช้งานปีเดียวเนาะถ้าซื้อใหม่ก็ ห้าหมื่น กว่า แต่ว่าทางอูก็ ครับยังไงก็ซื้อรถแล้วค่าจัดไปก็ไม่รู้เท่าไหร่ครับแต่ว่าบวก ทางค่ารถค่าอะไรประมาณแสนนิดๆนะครับแสนต้นๆเนี่ยแหละครับ ถ้าใครชอบรูปทรงรูปลักษณ์ประมาณนี้ก็ติดต่อมาเลยนะครับอู่ชอการช่างนะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ